รวมมิตรข่าวสั้นวงการฟุตบอล ข่าวที่ 1 มาคัส แรชฟอร์ด ตัดสินใจปฏิเสธ 3 ข้อเสนอที่ทำให้เขาได้รับเงินก้อนโต ถึงแม้ตอนนี้เขาจะไม่ได้อยู่ในสถานะผู้เล่นตัวจริงของ manchesterunited ก็ตาม แต่เขาก็ยังตัดสินใจที่จะไม่รับเงินก้อนโตและย้ายไปเล่นที่ต่างลีก มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 manchesterunited ตัดสินใจออปชั่นต่อสัญญาอัตโนมัติเพิ่มไปอีก 1 ปีให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งเป็นกองหลังที่ตอนนี้เรียกได้ว่าฟอร์มดีอยู่พอสมควร ข่าวที่ 3 ก็ยังเป็นเรื่องของ manchesterunited
อาดิดาส
จะยกเลิกสัญญาหาก manchesterunited ตกชั้น ค่าของสัญญานี้นั้นมีมูลค่ามากถึง 900 ล้านปอนด์ทำให้ manchesterunited นั้นอาจจะสูญเสียเงินเม็ดนี้ไปได้ อาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ยูไนเต็ดต้องเสียไป ถ้าทีมตกชั้น และคืนนี้ manchesterunited จะต้องบุกไปเยือน liverpool ที่แอนฟิลด์และทุกสื่อก็รายงานกันว่าคงจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากลำบากของ manchesterunited ซึ่งทำให้ manchesterunited อาจจะไม่ได้แต้มกลับไปในวันนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากมีแดงเดือดในคืนนี้แล้ว คืนนี้ก็ยังมีเกมทีมชาติไทยลงเจอกับเวียดนาม เป็นเกมนัดชิงเลก 2 เลกแรกเวียดนามได้เอาชนะไทยไปด้วยสกอร์2-1 ซึ่งวันนี้ไทยจะต้องเอาชนะอย่างน้อย2-0 เพื่อเป็นแชมป์หรือไม่ก็ยิงให้ได้ 1 ลูกเพื่อไปทดเวลาและยิงจุดโทษ อย่างไรก็ตามเราสามารถดูบอลไทยได้ในเวลา 2 ทุ่มในคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวข่าวสารเหล่านี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจพวกเราด้วยขอบคุณครับ